สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกน้ำซิ่งครับผม โอ้โห ไม่ได้เจอกันหนึ่งวันครับ อู้มาแล้ว เจ้าสามใบปัดครับผม มันทุกเจ้าส้มรายครับมาแล้ว <coughs> ว้า ครั้งเป็นครั้งแรกครับบรรทุกเจ้าสองร้อย ขันใหญ่ๆพี่น้องเจ้าสามใบปัดครับ โอ้โหเด้งดวบดวบดวบมาเลยวะ มาแล้วครับ ขับมาโดยเสียตินครับผม อือหือ ไปแล้ว เฮ้ <laughs> ไปแล้ว เออโอ้โห มาเจอกันที่กัมพูชาครับผม โอ้โหขึ้นได้พอดีเลยต้นนี้ไหม อือ ไปแล้วครับ ออกงานออกงานครับ ที่กัมพูชานู่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกล่องไม้กันสั่นนะครับนี่ ไม่ บรรทุกเจ้าส้มร้ายได้สบายเลยครับพอดีเลยครับ ดู มาแล้ว <coughs> เด้งดึบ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 เลยอ่ะ <laughs> แท็กก็จะล้นประมาณนี้นะครับออกจากตัวรถครับผม ประมาณยี่สิบเซนเกือบครึ่งอู้เกือบเกือบครึ่งครับ วันนี้ก็เดินทางไกลครับ ถิ่นกัมพูชานู่นแหละพี่น้องเอ้ย นุนุ่มไม่ได้เจอกันประมาณหนึ่งวันครับผม เมื่อวานนี้ผมก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะ เมื่อวานนี้ผมก็ไปเลื่อยไม้ครับ เมื่อวานครับ พอดีว่า ไม่ได้ ทำงานก็ไปเลื่อยไม้มาไว้บ้านครับ เมื่อวานครับ สองวันติด เจ้า สามใบปัดครับ แท็ก พูดถึงอันนี้พอดีเลยอ่ะ เสมอเกือบเสมอไฟท้ายพอดีเลยครับ แล้วก็ตามเจ้าส้มลายไปครับผม ไปลงงานคิวครับ ห้าหมื่นคิว นะครับ ก็ เจ้าส้มลายนี้ก็น่าจะยืนตำแหน่งโกยดินเหมือนเดิมครับผม ทีแรกเจ้าวาเลนไทน์เนาะ แขนมันยืดไปไม่ได้ไกลครับ ก็เลยต้องเอาสองร้อยมายืนครับ จะได้เหวี่ยงไปไกลๆครับผม จะได้ทันรถหกล้อด้วยนะ จะได้โกยทันรถหกล้อครับ <coughs> ตอนนี้ก็ถึงแยกตะจงแล้ว เซตินบอกว่าคันนี้เก็บไว้ใช้ครับ ไม่ขายครับ ขับดีมากว่าอย่างนั้น <laughs> เครื่องสองเจ็ดครับ สองเจ็ดศูนย์ สิบล้อ สามใบปัดมีเคน มีเฮียบด้วยพี่น้องเอ้ย ถือว่าคุ้มครับ ถ้ามีเฮียบติดตัวนี่ ถือว่าใช้งานได้หลายประโยชน์ครับผม รับจ้างได้หลายประโยชน์นะ ทั้งยกของยกอะไรก็ได้ครับ ย้ายคงย้ายของสบายครับ ไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้ <coughs> เมื่อวานนี้ที่บ้านผมก็ฝนตกครับ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่ฝนตกหรือเปล่านะ ไปเรื่อยๆครับ ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เอาไปเจอกันหน้างานครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ฝากอะไรฝากแชร์ ฝากติดตาม ด้วยนะครับผม